ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาอยู่ที่เกม palworld ครับ วันนี้ผมจะมาทดลองครับ เราจะมาลองจับบอสบนหอคอยกันดูครับทุกคนว่าเขาแก้หรือยัง เมื่อ part ก่อนนู้นนะครับ ผมได้ไปลองจับบอสหอแรกครับ หอตรงนี้ นี่ถูกกำจัด ทั้งทั้งจับทั้งกำจัดนะ ทั้งคู่เลย นี่ครับ เดี๋ยวเรามาเปิดช้างกัน มันไส้ อืมยิงกันเลย เออ จัดไป พลังแห่งความมืด มังกร จัดไปเต็มสูบ แต่ไม่ <laughs> ไม่ค่อยแรงเลยวะ ต้องใส่ต้องไปอัปเกรดกันครับ ต้องไปอัปเกรดกัน อัปเกรดให้น้องโหดกว่านี้ อืม นี่ ใส่ไม่ยั้ง อืมเนี่ยจัดไป เออ โอเค ตอนนี้พร้อมแล้วครับ เหยื่อของเราก็พร้อมแล้ว ก่อนอื่นเดี๋ยวเราต้องหา ต้องหาจุดที่เราจะไปกันครับ ตอนนี้มีหอคอยอีกสามหอคอยครับตอนนี้ แต่เราจะไปลองตรงไหนก่อนดีวะเนี่ย เราไปลองตรงภูเขาไฟก่อนแล้วกัน เอาอะไรสะกิดมันดีวะ ปืนเหรอ ปืนก็ตาย ปืนลองดูแล้วกัน ยิงขา นั่นไง มีแต่ต้องไปหมู่บ้านสินะ นี่ไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บกันเก็บกันเดี๋ยวตาย ไปครับ วาร์ป วาร์ปไปหอคอย เดี๋ยว โอ้โห เต็มเลย เต็มเลย ร้อนด้วย ขึ้นหอคอยก่อน แต่เรามาดูกันนะว่าทำได้หรือเปล่า ต้องลงก่อน โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ว่ามันได้หรือเปล่า ตำรวจวิ่งมาในซีนแล้ว เอาว่ะ โอ้โห มันยังยิงอยู่เลย อืม ตัวนี้ว่ะ มังกรออเซิร์กหรือเปล่า เรามีแล้วครับตัวนี้ ออเซิร์ก แอ็กเซล จัดไป จุดนี้เราต้องวิ่งก่อนครับ ต้องรอให้ ต้องรอให้ตำรวจมันยิง ต้องรอให้ตำรวจมันยิง ต้องรอให้ตำรวจยิงบอส โอ้ยโอ้ยแรงเหลือเกิน พระเจ้า ยิงหน่อย เออ บวกกันบวกกันหน่อย เฮ้ยเหมือนบอสยืนนิ่งแล้ววะ <laughs> บอสยืนนิ่งแล้ววะจับได้เลยปะเนี่ยลองดูครับ เอ้าติดหิน อุ้ยไม่ได้ ไม่ได้เหรอวะ เดี๋ยวให้ให้ตำรวจยิง ให้มัน skill ใส่ตำรวจก่อน ได้วะต้องรอ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว พยายามอยู่ <laughs> พยายามจุกอยู่ ได้เปล่าวะเนี่ย โอ้โหหลบกัน skill เยอะเหลือเกิน เออเออยิงเข้าไป โอ้มันฆ่าตำรวจแล้ว <laughs> มันฆ่าตำรวจแล้ว มันจะได้หรือเปล่าวะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอให้โดนรอให้โดนเออฝนกดฝนกด โอ้โหเลือดเลือดหนึ่งแสนสามหมื่นเร็วอะโคตรเยอะ ตำรวจมันก็ยิงอยู่นะแต่ว่า ไม่ได้แล้ววะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหท่าโหด ก็ไม่ได้อยู่ดีไหม โอเคต้องใส่แล้วเราต้องฆ่า เราต้องเคลียร์บอสแล้วต้องเคลียร์บอสแล้วครับจังหวะนี้ จัดไปลูก ฆ่ามันที นี่แน่ โอ้เลือดมันเยอะนี่หว่า นี่แน่เลือดเยอะเหรอ ใส่ต้องเปลี่ยนตัวว่ะเอาตัวตึงไป จัดไป ฆ่ามันลูก ฆ่ามัน อืม โอ้ skill แรงอยู่โอ้แรงแรงแรง เดี๋ยวเราขี่เดี๋ยวเราขี่ไอ้นี่ก่อนครับ โอเค มา ตุ้ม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  เออเอาดิ โอ้ไม่โดนเลย ไม่โดน ไม่โดนเลย จัดไป skill รัวๆ อืม อีกนิดนึงครับ น้องจะตายแล้ว น้องจะตายแล้ว โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ หลบทันเว้ย มา เมื่อก่อนเราทำอะไรวะทำอะไรหน่อยเพื่อนเจดากอน skill หน่อยบินไปบินมา สงสัย cooldown นานครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคจะตายแล้วนี่แน่ โอเคเปลี่ยนมือดู เปลี่ยนมือดู ฆ่ามันเพื่อน โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว หลบทันอยู่ ไม่แรงเลย <laughs> ต้องใช้เจตดราก้อนอย่างเดียวเลย จัดไปเพื่อน แต่เราจะลองจับมันตอนเลือดน้อยดูนะไม่รู้ได้หรือเปล่า เหลือหมื่นเดียวแล้วเว้ย หมื่นเดียวแล้วนะพนุ่ม อืมห้าพัน ห้าพันละ เราใช้ปืนยิงเอาปืนตอดครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิบเจ็ดโอ้โหเกือบแล้ว ดีนะกด reload กัน ได้วะ ไม่ได้เหรอ โอ้โห จับไม่ได้เหรอ ไม่ได้จริง <laughs> ไม่ให้จับเว้ย เลือดเหลือสิบเจ็ดเองโอเค ไปอีกลูกหนึ่งอะลอง อืมเรียบร้อยครับกระเด้งออก ไม่ได้เว้ย แต่ตอนแรกเราเหมือนจะจับได้นะหรือว่าผิดสูตรเลย โอเค จับได้เหรอวะ โอ้ไม่ได้ นี่ไงไม่ได้แล้วจริงด้วย <laughs> ไม่ได้แล้วจริงด้วยครับ มันลองกับตัวเก่าที่เคยจับนะใช้ใช้แบบสูตรเดิมเลย สูตรเดิมแต่ก็ไม่ได้จริงๆ เขาไม่ให้จับแล้ววะ <laughs> เขาไม่ให้เราจับแล้ว ไม่ใช่จับก็ฟันเลยฟันฟัน นี่ ฟันทีละห้าร้อย <laughs> มันลองกับตัวที่เคยจับแล้วครับ ซึ่งเราเราก็ยังมีอยู่นะนี่เราก็ยังมีอยู่นะ <laughs> มีน้องโซอี้อยู่ข้างบนแต่ว่าเราเราจับได้นะตัวนี้ เราครอบครองไม่ได้ครับแต่ตอนนี้เขาน่าจะปรับแล้ว <laughs> น่าจะไม่ได้แล้ว โอเคสำหรับ part นี้ก็น่าจะกระจ่างแล้วครับว่าเขาปรับมาแล้วไม่ให้เราจับบอสใน tower แล้ว <laughs> ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe ครับสำหรับวันนี้ ผมขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ